คลิปนี้ตามต่อฮานอยปกตินะคะ เมื่อกี้ชนสี่ใช่ไหมคะ งวดพรุ่งนี้ชนห้าไปเลยนะคะ เมื่อกี้อาจารย์รูดแต่สี่นะคะ ได้อยู่นะคะ ได้เจ็ดสี่กับสี่หนึ่งนะคะ ก็เลขสี่สองตัวเลยนะคะ ก็ได้สี่บาทอยู่นะคะ งวดพรุ่งนี้อ่ะแต่เดี๋ยวจะจิ้มไว้เลยห้าบาท เลขห้าเนี่ยเนาะ แต่เราก็ยังไม่ทิ้งหนึ่งกับสี่นะ เพราะว่าสี่มันต้องหล่นลงมาอีกแน่ๆเลยนะคะ แต่ห้าเนี่ยมันจะมาสี่ห้าด้วยกันหรือเปล่าหรือสี่หนึ่ง นะ ถ้าถ้าถ้าเลขอื่นมันออกสี่หนึ่งนะคะ มันก็จะมาอีกนะคะ อันนี้ดันมาออกสี่หนึ่งอีก เมื่อวานนี้ก็สี่หนึ่งออกที่ไหนเนาะ หวยอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้ชนห้านะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อสักครู่ก็ชนสี่แล้วก็ได้สี่ไปแล้วเนาะ ทีนี้ห้าเนี่ยจะได้เข้า